เคยสงสัยไหมว่าการทดลองในสัตว์มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วไม่ทำได้ไหม อะไรคือทางออก และเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่อย่างมากในปัจจุบัน คือต้องบอกก่อนว่าการทดลองในสัตว์มีมาตั้งนานแล้ว ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในยุคโบราณ คุณเชื่อไหมว่าสัตว์มีสถานะเพียงทรัพย์สินของมนุษย์ อีกทั้งการนำสัตว์มาฆ่าหรือทรมานเพื่อความบันเทิงเนี่ยยังเป็นการกระทำที่ยอมรับได้ และถือได้ว่าเป็นกิจกรรมอันแสดงถึงรสนิยมของชนชั้นสูงอีกด้วย แต่เมื่อศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยมันเฟื่องฟูขึ้นมา ปรัชญาและความคิดเชิงจริยศาสตร์ก็วิวัฒน์ไปเช่นกัน ช่วงศตวรรษที่ 17 นับเป็นจุดเริ่มต้นของปรัชญาและความเชื่อที่ว่า สัตว์มีความรู้สึก และได้รับความทรมานจากกิจกรรมต่างๆ ที่โหดร้ายของมนุษย์ เพราะเหตุเหล่านี้จึงเป็นการจุดประกายให้กับสังคม จึงเริ่มมีการต่อต้านการทารุณกรรมสัตว์ ซึ่งไม่กี่วันมาเนี่ยเราได้เห็นไวรัลที่กำลังเป็นกระแสเกี่ยวกับการยุติการทดลองเครื่องสำอางกับสัตว์ พีพส์ก็เลยอยากหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ในปัจจุบันน่ะยังมีแบรนด์เครื่องสำอางบางแห่งที่มีการทดลองกับสัตว์เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานกับมนุษย์ อธิบายง่ายๆว่าการทดสอบในสัตว์หรือ animal testing เนี่ยส่วนมากจะทดสอบทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน อันแรกก็คือทดสอบการระคายเคืองต่อผิว อันที่ 2 ทดสอบความเป็นพิษเมื่อเจอแสง อันที่ 3 ทดสอบความระคายเคืองต่อดวงตา และลำดับสุดท้ายคือการทดสอบความสามารถในการซึมซาบเข้าสู่ผิวหนัง โดยกระบวนการก็เป็นอย่างที่เราเห็นในภาพคือมีการจับล็อกเพื่อทดสอบ หยดส่วนผสมลงในตา ทดสอบเคมีบนผิวหนัง ส่งผลให้สัตว์บางตัวตาบอด และพิการในที่สุด โอ้ย ฟังดูโหดร้ายไหมแล้วเราก็มาตั้งคำถามกันว่า ถ้าไม่ทดลองในสัตว์เนี่ย มันเป็นไปได้ไหม ได้สิ ต้องบอกว่าในปัจจุบันบริษัทเครื่องสำอางหลายแห่งเนี่ยให้ความสำคัญและตื่นตัวต่อกระแสสังคม ต้องการยุติการทารุณกรรมสัตว์เหล่านี้ โดยรณรงค์และส่งเสริมเรื่องความสวยงามที่ไม่ต้องขึ้นอยู่บนความเจ็บปวด โดยแบรนด์ต่างๆเนี่ยนะครับ ได้หันมาทดสอบเครื่องสำอางโดยใช้วิธีการอื่นๆแทน เช่น การเพาะเนื้อเยื่อโปรตีนขึ้นมา เพื่อเป็นการทดสอบปฏิกิริยาทางเคมี การใช้เซลล์มนุษย์มาเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นการทดสอบความปลอดภัยในส่วนผสมของเครื่องสำอาง หรือการใช้วิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อโปรตีนที่มีชื่อว่า eyetech สำหรับเครื่องสำอางที่ใช้กับดวงตา เพื่อทดสอบเรื่องการระคายเคืองในตาของมนุษย์ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ การทดสอบในมนุษย์ที่เป็นอาสาสมัครโดยให้โรงพยาบาลเป็นผู้ควบคุมการทดลอง โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังคอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยที่แบรนด์เหล่านี้นะครับจะใช้สัญลักษณ์ Cruelty Free No Animal Testing และ Vegan Products บนผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าแบรนด์นั้นๆ ไม่ได้ทำการทดลองกับสัตว์ในทุกขั้นตอนการผลิตทีนี้เราลองมาฟังอีกด้านหนึ่งนะครับของนักวิจัย โดยข้อมูลจากศูนย์สัตว์ทดลองคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาบอกว่าสัตว์ทดลองเนี่ยยังถือเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์ และการแพทย์ เพื่อต่อยอดไปสู่การรักษาคนไข้ รวมถึงพัฒนายารักษาโรคเพื่อมวลมนุษยชาติ และในขณะเดียวกันเนี่ยสัตว์ทดลองก็เป็นสิ่งมีชีวิต ที่บรรดานักวิจัยตระหนักถึงคุณค่านี้เช่นกัน และการใช้สัตว์ทดลองก็ควรใช้ในกรณีที่มีความจำเป็นมากที่สุด ซึ่งข้อมูลนี้นะครับก็สอดคล้องกับทีมนักวิจัยนานาชาติที่มีมาตรฐานจริยธรรมในการใช้สัตว์ทดลองที่ต้องยึดถือและปฏิบัติร่วมกัน ก็คือการตระหนักว่าสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันกับมนุษย์ จึงต้องปฏิบัติต่อสัตว์ด้วยความระมัดระวังทุกขั้นตอน โดยในประเทศไทยเนี่ยมีการตราพระราชบัญญัติสัตว์เพื่องานวิทยาศาสตร์ พ.ศ. 2558 ได้ระบุไว้ว่า โครงการวิจัยใดที่ต้องใช้สัตว์ในการทดลองต้องได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการ ตลอดจนผู้ใช้สัตว์ทดลองต้องยึดถือจรรยาบรรณการใช้สัตว์เพื่อการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งต้องเป็นไปตามมาตรฐานระดับนานาชาติ มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ถึงการทดลองทั้งในคนและในสัตว์เนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ทำให้วงการวิทยาศาสตร์และการแพทย์ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วขนาดไหน และหัวข้อเรื่องจริยธรรมในการทดลองเนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันมาตลอด ไม่ว่าเราจะสนับสนุนการใช้สัตว์ในการทดลองหรือไม่ก็ตาม